หนูเชิดอยู่แล้วค่ะ
ไปบ่นใช่ไหมฮะ
หนูเชิดอยู่แล้ว
หนูเบลชา
ใช่หนูเบลชาค่ะไปฟังได้ค่ะ
เออ
อ่ะโอเคพูดถึงน้องๆหลายคนต้องคิดถึงเพลงเพลงนี้คุณ
วัดปะล่ะใช่ไหมฮะ
วัดปะล่ะ เออเสียดายน้องฝ้ายไม่มาใช่ไหม
คือจริงๆน้องฝ้ายไม่มาแล้วการที่แบบ blocking มันก็อาจจะยากแต่เอาเป็นว่าเล็กๆน้อยๆได้ไหมฮะเผื่อให้ใครแบบที่คิดถึ
เปลี่ยนไป พอเป็นพอเป็นแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มให้พี่ดูหน่อยได้ไหม
งอะไรอย่างนี้
ได้ค่ะ
อ่ะ
เออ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 สักนิดสักนิดสักนิด
ก่อนที่เราจะไปให้น้องโชว์ท่าเต้นของเพลงใหม่เราไปดูท่าเต้นของเพลงเก่าก่อน
ครับ อ่ะวัดประหลาดวัดประหลาดกันสักนิดนึงก่อนวัดประหลาดกันสักนิดนึงก่อน
ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
เพลงเนี้ยน่ารักเนาะเป็นเพลงที่แบบ
จริง
ใครร้องก็คือดูน่ารักไปหมดเลยอ่ะ
เออแล้วคือท่าเนี้ยก็คืออยู่ใน TikTok เต็มไปหมด
เออ
แล้วเบลชาล่ะแล้วมีท่าอะไรที่แบบให้แฟนๆทำตามเป็น
เออ
challenge ใน TikTok ไหม
อุ้ยมีมี
มีหรือยังมีหรือยัง
มี
signature อย่างหนึ่งค่ะ
อันไหนสอนสอนสอนแฟนๆหน่อยดิยังไงเอ่ย
ก็คือทำมือเหมือนเนี่ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ใช่นิ้วชี้กับนิ้วก้อยขึ้นมา
อ่า
อ่ะ
ใช่แล้วมันจะกลายเป็นท่าที่โผล่มาเยอะมากในในเพลงนี้
อ่า
อ๋อเหรอ
เหมือนสไปเดอร์แมน
เหมือนสไปเดอร์แมนปล่อยใยอะเหรอ
ยังไงได้นะ
งงไปหมดแล้ว
สไปเดอร์แมน
อ๋อเหมือน
ต้องมีขาด้วยแบบชา
ใช่ใช่
ชาเออเบา
อ่ะฮะถ้าให้อย่างนี้เป็นไร
ว่า
เดี๋ยว
ให้ตอบ
เอ๊ะสไปเดอร์แมน
ใช่ค่ะแล้วก็แล้วก็จริงๆ
ใช่ค่ะ feel
ถ้าสมมติแบบในท่าท่อนฮุกเขาจะแบบมี accent
เออ
โยกคอ
คอ ใช่
ให้ทุกคน warm คอไว้เลย
บอกคอไม่
ใช่
อ่าทีมงานยังโยกเลย
ใช่
เออเออ
ค่ะก็เดี๋ยวเราจะมี challenge ลง TikTok ก็สามารถไปดูได้แล้วก็ทำตามได้ค่ะ
อืม
challenge ยากไหมฮะ
ง่ายๆค่ะ
ไม่ยากไม่ยาก
ใครคิดคิดหรือยังตั้งคิดแล้วใช่ไหมฮะ
คิดแล้วค่ะ คิดสดๆเลย
ลอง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 ได้หรือยังถ้าจำไปให้ดูนิดนึงว่า challenge ประมาณ
เรามีเรามีหลาย
คือแต่ละคนไม่เหมือน
มีหลายเวอร์ชั
เวอร์ชันถ้าถ้า
กันเหรอ
น
คนเต้นไม่เป็นก็เอาแค่คอก็ได้ค่ะ
คอยังไงนะพี่คอไม่ได้เลยเมื่อกี้
อ่ะใคร
แบบ
อ่ะแฮนนาคอแฮนนาคอแฮนนาคอ
มันก็จะเป็น
ได้สิ
คอยังไงเดี๋ยวก่อน
เป็นแค่ข้าง
ยังไงวะ
เป็นซ้ายขวาค่ะ
ข้างขวา
ซ้ายขวา ซ้ายขวา
ไปข้างขวา
เอายากละ
ใช่แล้วก็จะเน้นที่คอ
เฮ้ย ทำยังไงอะ
ใช้เวลานิดนึงค่ะในการ
ไม่ใช่ชักกระตุกแล้วแหละ
ได้ค่ะได้แล้วค่ะ
มันเหมือนชักกระตุกอะค่ะหนู อ๋อไม่เอาค่ะไม่เอาแล้วไม่เอา
ไม่คือปก ปกติพี่แป๊กก็ไม่ค่อยมีคออยู่แล้วก็ทำยากไปหน่อย
เออ
เออ
ไม่มีคอมันก็เลยไม่รู้ว่าจะเลื่อนหรือยังโอ้ยเลื่อนแล้วนะแต่ดูไม่เห็นเพราะว่าคอใหญ่
เอออ่ะแต่หนึ่งในข้อมูลที่บอกมาก็คือจะมีเซอร์ไพรส์ด้วย
อ๋อ
ขออุบไว้ก่อนได้ไหมคะ
อุ๊ย
เซอร์ไพรส์
หรอ
โอเค โอเค
หรอ
โอเค โอเค
พูดได้ไหมเอานี้ถามทีมงานแล้วพูดได้ไหมพูดได้ไหม
พูดได้พูดได้เนาะ
เซอร์ไพรส์คืออะไรอ่ะ
อ๋อยังพูดไม่ได้
อ๋ออ๋อโอเค
มีเซอร์ไพรส์แต่ว่า
อ๋อโอเคค่ะมีเซอร์ไพรส์ค่ะมีเซอร์ไพรส์
ยังพูดไม่ได้เขาบอกยังพูดไม่ได้
แค่นี้นะแค่บอกว่ามีเซอร์ไพรส์
อื
มีเซอร์ไพรส์
ม
เออ
เซอร์ไพรส์คืออะไรคือไม่ไม่ใช่ว่า คืออะไรแต่บอกว่าจะเป็นทำให้คนได้มามีส่วนร่วมหรือว่าอะไรที่
เอ่อ
ที่เรียกว่าเซอร์ไพรส์
น่าจะทำให้คนเข้าใจไหม
อืม
ให้รับชมกัน
เออ
อ่า
ให้รับชมกัน
ทำให้คนเข้าใจ
ก็ก็เป็นก็เป็นเอ่อเป็นเซอร์ไพรส์หนึ่งแล้วกันค่ะ
อ๋อ
อ่ะรู้แล้วตอนเนี้ยรู้แล้ว
ที่จะทำ ที่จะทำให้ให้แฟนคลับน่าจะ happy อืม
ให้คนเข้าใจ
พูดอย่างนี้แล้วกัน
ว่ามันเป็นยังไง
เขาบอกว่าถ้าจะเอาความลับจากวงนี้ให้ถามอาอาย
จริงเหรอ
อุ๊ย
ใช่เพราะเป็นคนที่เก็บความลับอะไรไม่ค่อยได้
ก็เลยอยู่เงียบเลย
จริงเหรออาย
ไม่จริงค่ะ
<laughs>
เราก็แค่แบบ
เป็นเราเป็นคนเลิกลักเหรออาอาย
เรา ไม่ได้เลิกหลัก
เอามือลงก่อน มีสติก่อน
ต้องรอต้องรออีกอีกเมื่อไหร่ฮะเซอร์ไพรส์ของเรา
เร็วๆนี้แหละค่ะ
เร็วๆนี
เพราะว่าพวกเราเองก็รอเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกัน
้ เออ
ถึงเดือนไหมครับอาอายถึงเดือนไหมอีกเดือนไหม
ไม่นานเกินรอ
เก่งมากนะเก่งมาก
โอเค
อ่ะยังไงอ่านคอมเมนต์กันหน่อยคุณ
เมื่อกี้ชอบมากเลยอ่ะ
ฮะ
เขาบอกว่าพิธีกรบังไมค์หมดเลยอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
เมื่อกี้ฉันฉันถ่ายออกแทบไม่ทันเลย <laughs> ฉันถ่ายตัวเองออกแทบไม่ทัน
แคนบอกว่าเมื่อคืนโจรินร้องเพลงเพราะมากโจรินร้องเพลงอะไรเมื่อคืน
อ๋อ
อ๋อใช่
ค่ะไปออกรายการ
อ๋อ อ๋อมีหน้าเลยยังไม่ค่อยตื่น
นิดนึงค่ะ
ยังไม่ค่อยตื่น
อ๋อ มีคนคอมเมนต์มาบอกว่าเซอร์ไพรส์คือคอนเสิร์ตหรือเปล่าคอนเสิร์ตแน่เลยอะไรอย่างงี้
เราติดตามค่ะว่าคืออะไรนะคะเราติดตามทุกอย่างบนโลกใบนี้
คืออะไรอ่ะ
ฉันชอบฉันชอบความเลิกลักของอาอาย
ค่ะ
เออ อุ้ย อย่างเงี้ยเหรอ
พี่ตากล้องช่วยไม่จับหน้าอาอายได้ไหมคะ
ไม่มีพิรุธ
<laughs> อ๋อเขาบอก
อ่ะ ฮะ ว่า
คนเดามาถูกแน่เลยอ่ะไม่เอาไม่อ่านดีกว่า
ค่ะ
อืม
ขอดูได้ไหมคะอยากเห็น
ใช่ไหมตาออมใช่ไหม
ไม่ใช่
นี่
อ๋อ
อืม
อุ๊ยอย่าทำหน้า
นี่นี่
<laughs>
คุณคุณเอาคอมเมนต์นั้นมาให้อาอายอ่าน
ไม่ได้เหรอ อ่ะก็รอติดตามนะฮะถือว่าเป็นความพิเศษของเพลงนี้เหมือนกันแต่ต้องบอกว่าท่อนฮุกก็น่ารักเหมือนกันมีท่าเต้นด้วยเต้นทั้งเพลงเลยเปล่าเพลงนี้
อืม
ใช่
ใช่
เหมือนเต้นทั้งเพลงนะ
ตั้งแต่ intro
คือตอนนั้นอุ๊ยอันนี้ก็ดูเหมือนฮุกอันนี้ก็ดูเหมือนจะต้องมีท่าเต้นหมดทั้งเพลงแต่วันนี้มีสักท่อนหนึ่งพอจะโชว์ได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
อ่า
อุ้ยท่อนเดียวเองเหรอ
ท่อนเดียวไง
อ๋อให้ไปดูเต็มใน เอ็ม วี
ใช่
โอเคโอเค
อ่ะ
อ่ะ งั้นขอเบลชาสักท่อน
บาวชา
About about ya. Don't want all my time to be about ya. About Ya. Don't want all my time to be about ya. I still remember how you said you know me now. I let your promise light my world. Where's your promise gone now?
ให้ดูแค่นี้
อุ้ยแต่ท่าแต่ท่าก็แอบยากนะ แอบยากใช่ไหมฮะเพราะมันเหมือนแบบ
ส่วนใหญ่เป็นแบบ เท้าเหรอ
มือเอยขาเอยคอเอยเหมือนต้องไปด้วยกันหมดเลยอะ
เพลงนี้มันจะค่อนข้างแบบว่า isolate หนักหน่อยนิดนึงคอไปทางขาไปทาง
เออ
ใช่
แต่ inner ทุกคนแบบมาเต็มมากเลยนะ
อุ้ยแต่ว่า
แค่ดนตรีมาแล้วทุกคนแบบสายตางานสายตาคืองานสายตามาก่อนอื่นใดเลยอะอะไรอย่างงี้
เออ แต่สิ่งหนึ่งที่เราชอบก็คือมาแบบเป็น feel บาร์บี้กล้องครับ เดี๋ยว close up ไปทีละคนผมจะให้น้องแบบโพสท่าเป็นบาร์บี้ไล่ไปทีละคนให้แฟนคลับ
จริงเหรอ
cap ให้แฟนคลับ cap
กล้องชัดด้วย
เออกล้องชัดด้วยเริ่มที่แฮนนาเลยแฮนนาขอ feel บาร์บี้
อ่ะ
อุ้ยแฟนมันเหมือนอะ
เอ้ย
ทำอะไรอ่ะเออก็พริบตาขนตาติด
อ่ะเอาเลยครับอ่ะเตรียม cap เอ้ยแบวสุดแบวสุดแบวสุด
บาร์บี้อ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ต่อต่อต่อถ้าบาร์บี้สไตล์เราเป็นยังไง บาร์บี้มีเสียงค่ะ
เป็นพวก
ตุ๊กตาบาย
เป็นเป็นตัวละ สามสิบเก้า บาทที่บีบตามตลาดนะแล้วมีเสียง
แล้วมีเสียง
นี่พอดีเลยตุ๊กตาบายแตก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 
อา
บาร์บี้บาร์บี้
อา
หนูเป็นคนสวยลูก
อ่ะ
อ่ะน้องพันน้องพัน
เอาละ
อุ้ยผมทอง
ได้นะผมได้นะ
เออพันจริงเหมือนได้ผ้าม่านผ้าม่านผ้าม่านม่วงผ้าม่านม่วง
โอเคโอเคยังไงยังไงหนึ่งสอง
โจลินอย่ายอมนะ
ฉันเหนื่อยมากนะ
โจลินอยู่ต้องอย่ายอม
ยังไง
เป็นเคนเป็นเคนเป็นเคน
ให้อยู่บาร์บี้
เออบาร์บี้น่ารักอ่ะ
อ่ะตาออมตาออมสายแฟร์ขอสายแฟร์สายแฟร์อันนี้แฟร์เลยใช่ไหม
เป็นบาร์บี้ไงคะบาร์บี้ต้องแบบ
โอเค
เอาเป็นตา
โอ้
อ่ะปิดท้ายที่น้องไมค์ปิดท้ายที่น้องไมค์
โอ้ยากมากทำไมเป็นคนสุดท้ายเนี่ยเอ่อ
บาร์บี้ยังไงบาร์บี้เราต้องเป็นยังไง
ก็จะ
เหมือนหน้าเลยเดี๋ยว
เหมือนนาคเลยอ่ะช่วยด้วยแป๊บนึงนะดันดันดัน
เอ
เออน่ารัก
ทำอะไรก็น่ารักเนาะ
อ่ะพวกพี่ลองไหมคะ เป็นบาร์บี้
โอ้ไม่น่าค่ะไม่น่าค่ะไม่น่าเนาะ
อ่ะให้น้องๆฝากผลงานดีกว่า ก่อนอื่นขอบคุณแฟนๆ ก่อน ที่ติดตามเรามาตั้งแต่เราเดบิวต์จนถึงวันนี้ แล้วก็เรา comeback อีกครั้งหนึ่งกับซิงเกิลนี้แฟนๆก็ยังให้การตอบรับที่ดีมาก อ่ะใครเอ่ยจะเป็นตัวแทน
เอ่อหนูก็ได้ค่ะ
อ่ะน้องใหม่กัน
อ่ะ
ค่ะก็ขอบคุณ for art ทุกๆคนนะคะทั้งที่อยู่กับพวกเรามานานแล้ว แล้วก็คนที่เพิ่งมารู้จักพวกเรานะคะ ก็ขอบคุณมากๆ หวังว่าจะได้เห็นผลงานของพวกเรา แล้วก็ชื่นชอบงานของพวกเรานะคะ หลังจากนี้เราก็จะยังคงตั้งใจทำงานเต็มที่ค่ะ แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆ เราจะทำให้ทุกคนได้เห็นสไตล์ใหม่ๆ ลุคใหม่ๆของพวกเราอยู่เรื่อยๆนะคะ หวังว่าจะติดตามกันไปนานๆนะคะสำหรับ โฟร์อีฟ ค่ะ
อ่า
ฝากด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ
อ่ะขอเพิ่มอีกคำถามหนึ่งคือเราคาดหวังอยากจะให้ T-Pop หรือว่าไทยป๊อปของเราเนี่ย
อืม
ไปไกลขนาดไหนยังไงบ้าง
คือถ้าใน way หนูนะคะ หนูอยากให้ผู้ใหญ่เห็นว่าแบบเด็กๆ คือไม่ใช่แค่ โฟร์ อีฟ แต่ว่าทุกๆ คนที่มีความฝันค่ะ อยากให้ผลักดันช่วยกัน แล้วก็เห็นถึง
อืม
ศักยภาพพวกเราว่าพวกเราแบบเต็มที่มากๆ แล้วก็เด็กในประเทศนี้รวมถึงต่างชาติทุกคนคือเก่งมากๆ แล้วก็อยากให้โอกาสพวกเขาได้โชว์บ้างค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็ support พวกเขาด้วยนะคะ พวกหนูด้วย
อื ม
อืม
จริงๆ
เฉียบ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 
ใช่จริงๆจริงๆเด็กไทยหลายๆคนเก่งมากเลยค่ะแต่ว่ามันแค่ยังไม่มีไม่มีพื้นที่ไม่มีเวทีสำหรับการได้แสดงศักยภาพนั้นมากกว่าค่ะก็จะดีมากๆอย่างที่แฮนบ
ไม่ได้มีพื้นที่
อืม
อกถ้าแบบมีผู้ใหญ่ใจดี support ตรงนี้ค่ะ
จริงๆตอนนี้เราเป็นเหมือนไอดอลของหลายๆคนที่อยากจะเดินตามสายนี้แล้วบางคนก็อาจจะยังไม่ได้มีโอกาสเหมือนเราอยากจะบอกเขายังไงดีว่าเขาควรที่จะฝึกฝนเขาควรที่จะซ้อมให้หนักเตรียมตัวให้พร้อมยังไงเพื่อรอรับกับโอกาสเหมือนที่พวกเราเคยได้รับมา
แต่ออมไหม
อืม
ค่ะก็อ่าทุกคนที่มีความฝันนะคะ ก็ขอให้สู้ๆค่ะ แล้วก็รักในสิ่งที่ตัวเองรักมากๆ แล้วก็รักตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็อย่าดูถูกตัวเองพยายามไปเรื่อยๆ
อืม
มันจะเป็นวันของเราเองค่ะ
ใช่สู้ๆค่ะ
อืม
อืมเขาไม่ได้โตแค่ตัวเขาไม่ได้โตแค่ผลงานเขาโตทางความคิดด้วยนะคุณ
เออ
เออเอาจริงๆนะอ่ะฝากช่องทางในการติดตามกันหน่อยนะครับ
ติดตามได้ทางไหนยังไงฮะ
ฮะ
ค่ะ ก็ ค่ะ ก็ติดตามพวกเรานะคะ ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ สามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยว่า โฟร์ อีฟ หรือว่า โฟร์ อีฟ Official นะคะ ก็จะเจอพวกเรา เจ็ด คนอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็สามารถติดตามเพลงทุกเพลงนะคะ ทางสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยค่ะ เย้
ครับ
อ่า
อ่ะนะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง T-Pop girl group ที่โอ้โหมาแรงมากๆแล้วก็คุณภาพแบบคับแก้วจริงๆอยากให้สนับสนุนน้องๆกันต่อไปนะครับแล้วก็รอติดตามเซอร์ไพรส์ที่น้องๆว่ากันว่าจะออกมาให้เราได้เห็นเมื่อไหร่แล้วจะออกมาในรูปแบบไหน
อืม เออ มีคนคอมเมนต์มาเหมือนจะถูกเมื่อกี้ใช่ไหมทุกคนอ่านแล้วแบบ
เอาเอามาให้อาอายอ่านเอามาให้อาอายอ่านเอามาให้อาอาย
อย่างงี้ จริงเหรอ ไม่เป็นไรไม่เดี๋ยวให้ไว้เซอร์ไพรส์ทีเดียวเดี๋ยวทาง Official เขาจะปล่อยกันเองนะฮะอ่ะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณน้องๆโฟร์อีฟมากนะครั
ขอบคุณครับคร บขอบคุณคร
บขอบคุณครับขัอบคุณครับ
บ ลืมถามว่าอายเลยเป็นไงบ้างฮะถ่ายละครฮะ
โอเคค่ะ
เรื่อง
เรื่องเรือนธาตุ
เรือนธาตุนะฮะพีเรียดเป็นไงยากไหมฮะ
อืม
ก็ยากตามสไตล์พีเรียดค่ะ
อ่าอ่ะก็ฝากติดตามผลงานละครน้องด้วยนะฮะทางช่องสามเรื่องเรือนธาตุคู่กับพี่
พี่ตีค่ะ
พี่ตีธนพลนะฮะ
อ่า โอเคนะ
โอเค นิดหน่อย
รับลากันไปก่อนครับ พร้อมกับสาวๆวง โฟร์อีฟ เลยนะฮะ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
Don't want all my time to be about ya. About, about ya. Don't want all my time to be about.